ผู้รับผลของการปฏิบัติเกี่ยวกับธาตุสี่ ราหุล ปฐวีธาตุทั้งที่เป็นภายในและที่เป็นภายนอก ทั้งสองอย่างนั้น ล้วนแต่เป็นเพียงปฐวีธาตุ เธอพึงเห็นปฐวีธาตุนั้นด้วยปัญญาโดยชอบตามความเป็นจริงว่า นั่นไม่ใช่ของเรา เนตังมะมะ นั่นไม่ใช่เรา เนโสหมัสสมิ นั่นไม่ใช่อัตตาของเรา นะเมโสอัตตา ดังนี้ บุคคลเห็นปฐวีธาตุนั้นด้วยปัญญาโดยชอบตามที่เป็นจริงอย่างนี้แล้ว เขาย่อมเบื่อหน่ายในปฐวีธาตุ ยังจิตให้คลายกำหนัดจากปฐวีธาตุได้ ราหุล อาโปธาตุทั้งที่เป็นภายในและที่เป็นภายนอก ทั้งสองอย่างนั้น ล้วนแต่เป็นเพียงอาโปธาตุ เธอพึงเห็นอาโปธาตุนั้นด้วยปัญญาโดยชอบตามความเป็นจริงว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เรา นั่นไม่ใช่อัตตาของเรา ดังนี้ บุคคลเห็นอาโปธาตุนั้นด้วยปัญญาโดยชอบตามที่เป็นจริงอย่างนี้แล้ว เขาย่อมเบื่อหน่ายในอาโปธาตุ ยังจิตให้คลายกำหนัดจากอาโปธาตุได้ ราหุล เตโชธาตุทั้งที่เป็นภายในและที่เป็นภายนอก ทั้งสองอย่างนั้น ล้วนแต่เป็นเพียงเตโชธาตุ เธอพึงเห็นเตโชธาตุนั้นด้วยปัญญาโดยชอบตามความเป็นจริงว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เรา นั่นไม่ใช่อัตตาของเรา ดังนี้ บุคคลเห็นเตโชธาตุนั้นด้วยปัญญาโดยชอบตามที่เป็นจริงอย่างนี้แล้ว เขาย่อมเบื่อหน่ายในเตโชธาตุ ยังจิตให้คลายกำหนัดจากเตโชธาตุได้ ราหุล วายโยธาตุทั้งที่เป็นภายในและที่เป็นภายนอก ทั้งสองอย่างนั้น ล้วนแต่เป็นเพียงวายโยธาตุ เธอพึงเห็นวายโยธาตุนั้นด้วยปัญญาโดยชอบตามความเป็นจริงว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เรา นั่นไม่ใช่อัตตาของเรา ดังนี้ บุคคลเห็นวายโยธาตุนั้นด้วยปัญญาโดยชอบตามที่เป็นจริงอย่างนี้แล้ว เขาย่อมเบื่อหน่ายในวายโยธาตุ ยังจิตให้คลายกำหนัดจากวายโยธาตุได้ ราหุล เมื่อใดภิกษุ ไม่ตามเห็นว่าเป็นอัตตา ตัวตน ไม่ตามเห็นว่าเป็นอัตตนิยา ของตน ในธาตุทั้งสี่เหล่านี้ ราหุล ภิกษุนี้เรากล่าวว่า ได้ตัดตัณหาขาดแล้ว หรือถอนสังโยชน์ได้แล้ว ได้ทำที่สุดแห่งทุกข์ เพราะรู้เฉพาะซึ่งมานะโดยชอบแล้ว ดังนี้แล